นี่เยี่ยมยอดไปเลยนะครับเราได้กล่องของรางวัลฟรีๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆอยากรู้หรือเปล่าว่าข้างในเป็นกล่องอะไรนะครับผมไปเราเปิดกันเลยนะครับผมปั๊บ โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่เหลาเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมนะครับ แรมเพจ 4.0 ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ก็เลยรีบมาอัปเดตให้ทันทีเลยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูในส่วนกิจกรรมตัวนี้ก่อนมายังไงเป็นแบบไหนรับของฟรียังไงวันนี้จะมาสอนแบบละเอียดกันเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพี่กันด้วยแล้วก็วันนี้พี่มี stream แจกเพชรใน TikTok ทุกวันกันด้วยอย่าลืมเข้าไปดูใน TikTok brees channel กันด้วยเดี๋ยวพี่แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมมาโอเคมันจะอยู่มุมขวาบนนะครับมาแล้วนี่อย่างสวยเลยเป็นรูปสายฟ้าอย่างสวยดูดิเข้ามาจะเป็นแบบนี้โอ้โหสวยจัดๆนะครับผมกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวพี่ขออธิบายก่อนนิดนึงละกันนะครับกติกากฎนะครับผมกฎกติกาทั่วไปในช่วงเวลากิจกรรมนะครับสามารถรับแต้มแรมเพจได้โดยเล่นโหมดทั่วไปโหมด CVC นะครับหรือว่าโหมดแรมเพจนะครับผมแต้มแรมเพจจะได้รับสำหรับ เพิ่มเลเวลแรมเพจของคุณนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ปราการนะครับปราการแรมเพจอยู่ตรงไหนปราการแรมเพจอยู่ตรงนี้กดเข้ามาเลยปั๊บนี่เลยนะครับก็จะเหมือนให้เก็บเลเวลนะครับเก็บเลเวลในการลงเล่นนั่นเองนะครับเราก็จะเก็บเลเวลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะประมาณนี้นะครับเห็นไหมนะครับนี่เห็น นะครับอันนี้พี่เลเวล2แล้วนะเนี่ยพี่ก็กดสำรวจนะครับตอนนี้ยังไม่เลเวล3นะครับถ้าเลเวล3ปั๊บเนี่ยมันก็จะสามารถกดสำรวจได้นะมันก็จะเดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเห็นไหมนะประมาณนี้นะครับเลเวลทำยังไงนะครับก็คือมันจะได้จากการลงเล่นโหมดทั่วไปโหมด 4v4 โหมดแรมเพจประมาณนี้นะครับมันก็จะเอาเลเวลมาเรื่อยๆนะครับส่วนเลเวล4เนี่ยเป็นอะไรเอ่ยนะก็จะเป็นของฟรีเป็นกล่องอันนี้เลยนะครับเป็นคัมภีร์หนังสือ Rampage Book นั่นเองนะครับในส่วนนี้ก็คือเราต้องใช้ปลดล็อกในส่วนห้องแลบนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะบอกอีกทีนึงละกันนะครับตอนนี้คือเราต้องเก็บให้ถึงเลเวล4นั่นเองนะครับส่วนข้างล่างคืออะไรนะครับก็จะเป็นของรางวัลทั้งหมดนะครับเวลาเราได้ของรางวัลก็จะมีในส่วนคัมภีร์นะครับคัมภีร์ Rampage Book นะครับแล้วก็จะมีโทเค็นนะครับโทเค็น Rampage Book นะครับแล้วก็จะมีตั๋วนะครับแล้วก็จะมีชุดผู้หญิงนั่นเองนี่เป็นชุดนี้เลยชุดฟรีนะครับนี่เป็นไงย้ำว่าเป็นชุดฟรีนะครับมันจะขึ้นแถบด้านข้างตัวนี้เห็นไหมนี่นะครับถ้าเราเก็บครบ 10F นะครับ 10F เนี่ยก็คือเราจะได้ในส่วนชุดฟรีนั่นเองนะครับตามนี้เลยสำหรับของฟรีส่วนรางวัล login คืออะไรนะครับก็จะเป็นกระเป๋าตัวนี้เลยนะครับนี่เลเวล1เป็นแบบนี้ เลเวล2เป็นอย่างนี้นะครับเลเวล3ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสวยๆแจ่มๆเลยมีแต่แนวสวยๆเลยนะครับมีแต่อย่างสวยๆเลยนะครับ login เข้ามาวันที่ 25 เวลาตี 4เป็นต้นไปรับกระเป๋าฟรีถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะมีเช็คอินนะเช็คอินคืออะไรก็จะเป็นรางวัล login นะครับ7วันนะครับเคยรับของฟรีมีไม้เบสบอลด้วยนะครับมากดรับไปเลยนะครับสำหรับผึกนี่เรียบร้อยสุดยอดไปเลยเราได้รับผึกแดง10อันฟรีๆเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลยกดตกลงไม่ได้เลยนะครับผม เรียบร้อย
นะครับผึกแดงเอาไปใช้อะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่หาดูก่อนนะผึกแดงผึกแดงเอามาใช้ในส่วนกิจกรรมตัวนี้หรือเปล่ากิจกรรมแรมเพจตอนนี้ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอันนี้ลงเล่นหมดจัดลำดับนะครับนี่เลยครบ10เกมก็คือจะได้รับในส่วนผึกแดง นะครับผึกฟ้าเนี่ยต้องรอมันเปิดกิจกรรมนะครับเป็นภารกิจแรมเพจในวันที่20มิถุนายนนั่นเองนะครับก็เหลืออีก ยาวๆกันไปเลยนะครับเหลือยาวๆไปเลยนะครับเหลืออีก3วันปะวันนี้วันที่17เหลืออีก3วันนะครับเหลืออีก3วันจะเข้าเล่นได้นั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมแรมเพจนะครับกิจกรรมแรมเพจอันนี้คืออะไรอ๋ออันนี้ลูกศรตัวนี้คือเปลี่ยนสีชุดนะครับโอ้ยอย่างสวยเลยดูดิ โอ้โหเท่จัดบอกเลยว่าเท่จัดนะครับแล้วก็โหมดแรมเพจตัวนี้ยังไม่เปิดนะครับผมต้องรอเปิดอีก8วันนั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องรอแล้วก็อีกกิจกรรมนึงนี่เลยนะครับตรงนี้ที่รับของฟรีที่พี่บอกมากดเข้ามาดูเลยนะครับตรงนี้เห็นไหมตั้ง ไม่ใช่ตั้งนี่ใต้นะครับใต้รางวัลล็อกอินตรงนี้นะครับกดเข้าไปหนึ่งทีครับผมมันจะมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็รอสักครู่นะครับมันกำลังดาวน์โหลดทรัพยากรรอสักแป๊บนี่เลยก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้ เป็นสร้างชุดสร้างตัวละครโอ้โหที่เท่จัดๆเลยนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอนะครับแล้วก็มันยังไม่มานะครับมันบอกเร็วๆนี้นะครับแล้วก็จะมีการ์ตูนนะครับเป็นแอนิเมชันนะครับให้รับชมกันนะครับแล้วก็จะมีตัวละครต่างๆนะครับนี่นะครับผม นะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่สอนรับของฟรีกันแล้วกัน นะครับขั้นแรกนะครับมันจะมีให้แบบว่าให้เลือกร่างกายนะครับเราชอบผู้ชายผู้หญิงนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นแบบสีผิวนะครับสีผิวชอบสีไหนผิวคล้ำผิวขาวนะครับแล้วก็จะมีดวงตานะครับชอบดวงตาแบบไหนมีจมูกนะครับชอบจมูกแบบไหนนะครับผมแล้วก็มีปากนะครับนี่ปากชอบแบบไหนนะครับผมทรงผมนะเอาแบบไหนดีนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็จะมีสีผมนะครับชอบสีไหนนะครับเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับแล้วก็จะมีของตกแต่งนะครับลายเพชรหน้าแว่นตา นะครับมีที่คาดผมมีประมาณนี้ โอเค แจ่มๆเลยนะครับแล้วก็จะมีเสื้อนะครับนี่ชอบชุดไหนเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้คือเลือกทั้ง4ตัวนะครับผมใครชอบชุดไหนมันจะอยู่ข้างหลังนะชุดเนี้ยเห็นนะมันจะอยู่ข้างหลังนะ ถ้าไม่ชอบก็กดติ๊กออกนะครับแล้วก็เลือกเห็นไหมมันจะอยู่ข้างหลังเลยเป็นเหมือนแบบตัวละครเอ้ยไม่ใช่ชุดติดพื้นหลังนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นพื้นหลังนะครับสามารถเลือกได้นะครับนี่เห็นปะชอบอันไหนก็เลือกตามใจชอบได้เลยนะครับผมนะประมาณนี้พอเราทำเสร็จทำยังไงต่อครับผมให้เรากดแชร์เลยนะครับกดแชร์มันจะได้ของฟรีนะกดแชร์มันจะได้ของฟรีเดี๋ยวพี่เพิ่มเสียงเพื่ออรรถรสก่อน <laughs> เพิ่มเสียงมาปั๊บโอเคแชร์เรียบร้อยจากนั้นกดออกครับผมมันจะแคปรูปนะครับแชร์แล้วก็จากนั้นถ้าเรากดออกนะกดกลับนะปั๊บ โอเคมันขึ้นมาแบบนี้แล้วเยี่ยมยอดไปเลยนะครับผมนี่เยี่ยมยอดไปเลยนะครับเราได้กล่องของรางวัลฟรีๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับน้องๆอยากรู้หรือเปล่าว่าข้างในเป็นกล่องอะไรนะครับผมไปเราเปิดกันเลยนะครับผมปั๊บเป็นอะไรเอ่ยอ้าว สงสัยอยู่ในห้องแต่งตัวอ๋อโอเคมาเรามาดูกันนะครับอยู่ในห้องแต่งตัวน้องก็จะเป็นกล่อง อันนี้เลยมาแล้ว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 นี่ไงนี่ไง อุ้ยมีกระเป๋าด้วย มีกระเป๋ามีแอร์บอร์ดถาวรเลยนะครับนี่เป็นไงโอ้โหแล้วพี่มีหมดแล้วไงแล้วเหลืออันเขียวอันเดียวไงมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม <laughs> มา อ๋อมันเลือกได้มันเลือกได้โอเคโอเคแบบนี้ถูกใจไปหน่อยโอเคเลือกได้เราก็เลือกอันเขียวไปเลยครับผมเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหได้เรียบร้อยของฟรีก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมแรมเพจ 4.0 ตอนนี้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมมาเนี่ยมาดูช่องพี่เนี่ยอย่าลืมนะครับคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับว่าได้รับของฟรีแล้วนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าของฟรีสุดจัดจริงๆนะครับส่วนการเล่นก็คือแนะนำให้ไปลงแรงนะแนะนำให้ไปลงแรงนะครับเราจะได้เก็บแต้มมาด้วยแล้วก็จะได้ของรางวัลพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนห้อง แลบนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะห้องแลบตอนนี้ยังล็อกอยู่นะปั๊บกดเข้ามาห้องแลบแล้วก็ Hyperbook ตอนนี้สามารถเข้าหน้านี้ได้แล้วนะครับแต่ว่า Hyperbook Rampage เนี่ยยังเข้าไม่ได้น่าจะเข้าได้วันพรุ่งนี้นั่นเองนะวันที่18นะแล้วก็ Rampage Book เนี่ยสามารถเข้าได้แล้วแต่ว่ายังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมกดซื้อทันทีจะไปไหนอะ ซื้อทันทีอ๋อน่าจะมาหน้านี้อ๋อมันเด้งมาหน้านี้ ซื้อทันทีซื้อทันทีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ปั๊บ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 อ๋อเหมือนมันล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวต้องรอมันปลดล็อกนั่นเองนะครับผมใช้โทเค็นเพื่อปลดล็อก ใช้โทเค็นเพื่อปลดล็อกเหมือนจะใช้โทเค็นแดงหรือเปล่าพี่ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนเพิ่มเติมใน TikTok แล้วกันนะครับในส่วนคลิปนี้ก็คือมาสอนรับของฟรีในส่วนการกดแชร์ก่อนนั่นเองนะครับผมคร่าวๆเนาะในส่วนนี้เนี่ยเราต้องเก็บให้เต็ม 10F ก่อนนะครับเราจะได้ชุดฟรีๆนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่คิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนกันด้วยไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอหน้าตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ